สวัสดีครับ คลิปนี้ เราจะมาบันทึกบัญชีครั้งที่สามซึ่งเกิดเมื่อวันที่สิบตุลาสองห้าหกหกนะครับ รายการที่เจ้าหน้าที่การเงินส่งมาให้นะครับ แจ้งว่ามีการถอนเงินประกันสัญญาให้ผู้รับเหมา สองหมื่นห้าพัน บาท เราจะเอารายการนี้นะครับไปบันทึกบัญชี ครั้งนี้มีแค่หนึ่งเหตุการณ์เท่านั้นนะครับ มาที่โปรแกรมทำบัญชีของเรานะครับ ไปที่ชีตกรอกข้อมูลนะครับ ชีตกรอกข้อมูลเท่านั้นนะครับสังเกตครับโปรแกรมจะขึ้นครั้งที่สามโดยอัตโนมัตินะครับ มาเลือกวันที่ สิบ ตุลาคม เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ก็ข้อความมาก็ได้ครับ หรือใครจะพิมพ์แล้วแต่นะครับ ก็มาแล้ววางวางแบบหนึ่งสองสามถอนเงินประกันสัญญาให้ผู้รับเหมา เอกสารย่อก็จะเป็นบจ จ่ายไปเท่าไหร่ครับ สองหมื่นห้าพัน บาท จะ copy หรือพิมพ์เองก็ได้นะครับ ในที่ผมจะลองพิมพ์ให้ดู สองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องใส่ลูกน้ำนะครับ หมวดหมู่เงินครับเลือก เงินนอกงบประมาณ เงินประกันสัญญา ยังไม่เสร็จนะครับ ทีนี้ดูถ้าเรากรอกตรงนี้นะครับ มันจะไปตัดที่ยอดเงินฝากธนาคาร คล้ายกับ เงินภาษีหักที่จ่ายจากคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราจ่ายออก เงินที่เราเคยไปฝากส่วนราชการก็ต้องลดลงด้วยอ่ะพิมพ์เครื่องหมาย ลบครับ มาคลิกเลยก็ได้ครับ enter อ่าได้เหมือนกัน หรือท่านจะพิมพ์ลบสองห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ได้เหมือนกันนะครับ เช็คความถูกต้องครับ ใส่อักษรย่อเรียบร้อย คอลัมน์นี้เขาบอกไม่ต้องกรอกก็ไม่ต้องกรอกนะครับ รายการถอนเงินประกันสัญญาให้ผู้รับเหมาจ่าย สองหมื่นห้าพัน ประเภทเงินเลือกถูกต้อง ปรับยอดเงินฝากส่วนราชการถูกต้องอส่งข้อมูลเก็บฐานเลยครับ กรอกแค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปกรอกวุ่นวายที่ทะเบียนคุมต่างๆที่รายงานเงินคงเหลือนะครับ เดี๋ยวเขาจะโปรแกรมจะเก็บ ข้อมูลนะครับ ไปประมวลผลเองนะครับ สาเหตุที่ประมวลผลช้าอาจจะเนื่องมาจากนะครับอาจจะเนื่องมาจากตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่ด้วยนะครับ แรมผมก็แค่สี่กิกเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีในชีตกรอกข้อมูลจำเป็น ข้อมูลว่างๆนะครับแล้วก็ครั้งที่จะขึ้นเป็นครั้งที่สี่ให้โดยอัตโนมัตินะครับอ่าทีนี้มาดูที่รายงานวัน ครั้งที่สามโอ้เมื่อกี้ลืมดู ครั้งที่สามนะครับ เรายังมีเงินประกันสัญญาอยู่สองหมื่น ครั้งที่สองโทษทีครับ ครั้งที่สองเรายังมีเงินประกันสัญญาอยู่ สองหมื่นห้าพัน นะครับเมื่อวันที่เก้าต่อไปครั้งที่สามครับ อยู่ครั้งที่สาม อืมจะเป็นวันที่สิบตุลาเงินประกันสัญญาเราก็จะหายไป อ่าทีนี้ มันไม่เกี่ยวกับเงินฝากธนาคารเนาะเพราะมันเกี่ยวกับเงินฝากส่วนราชการก็จะหมดไปเหมือนกันมาเช็คที่ทะเบียนคุมครับ อ่า อย่าลืมนะครับในการ พิมพ์ทุกครั้งนะครับเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อไม่มีการบันทึกการรับจ่ายควรจะต้องพิมพ์รายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกครั้งนะครับโดยใช้กระดาษแผ่นเดียวกัน คือกดพิมพ์ ที่ปุ่มพิมพ์หน้าที่หนึ่งเสร็จแล้วกลับกระดาษนะครับ ใส่ลูกกระดาษลงไป กดสั่งพิมพ์หน้าที่สองก็จะได้รายงานเงินคงเหลือประจำวันอยู่ในกระดาษแผ่นเดียวกันนะครับต่อไปเช็คอีกนิดนึงเพื่อความถูกต้อง มาที่ ชีตคุมเงินนอกเลือกดู ประเภทเงิน มัดจำประกันสัญญา สังเกตนะครับวันที่หนึ่งตุลามียกมา สองหมื่นห้าพัน วันที่ อยู่ในรูปของเงินฝากส่วนราชการวันที่สิบตุลา ถอนออกไปจ่ายทำเรื่องถอนจ่ายให้ผู้รับเหมา สองหมื่นห้าพัน เรียบร้อย สังเกตอีกอีกครับ เลขที่เอกสารบจ.จะขึ้นเลขให้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องไปรันเลขเองไม่ต้องไป จดจำนะครับว่ารันถึงเลขที่เท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับสิ้นเดือนค่อยปริ้นนะครับพวกทะเบียนคุมต่างๆสิ้นเดือนของแต่ละเดือนค่อย ปริ้นออกมาจัดเป็นรูปเล่มนะครับ จบ เดี๋ยวนี้นึงอ่าลืมครับ เราบันทึกบัญชีมาถึงวันที่สิบตุลาเราสำรองไฟล์ไว้นิดครับเราสำรองไฟล์ไว้นิดนึงเลือกเมนูไฟล์เลือกคำสั่งบันทึกเป็น เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเก็บ เปลี่ยนเลขท้ายตรงนี้ครับ เมื่อ สองห้าหกหกเดือนไหนเอ่ยเดือน เดือนสิบใช่ไหมครับถูกต้องเราทำงานมาถึงวันที่สิบก็เป็นหนึ่งศูนย์เพื่อให้รู้ว่าครั้งสุดท้ายเราบันทึกมา บัญชีมาถึงวันที่สิบเดือนตุลาสองห้าหกหกบันทึกเลยครับปึ๊บ อ่าลองดูครับลองดูในโฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้สิ อ่าเห็นไหมครับ อ่าผมก็จะมี บัญชีนะครับ ไฟล์สำหรับทำบัญชีนะครับสองไฟล์คือไฟล์แรกที่บันทึกไว้เป็น สองห้าหกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไฟล์ที่สองล่าสุดก็คือ สองห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่ง ศูนย์ ไฟล์เราจะได้เรียงจาก วัน ก่อนหน้าจนถึง วันล่าสุดนะครับเรียงลำดับ ในการ จัดเก็บมันจะได้ หาได้ง่ายครับเรียกใช้ได้ง่ายนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้ครับ